สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้มาเบิ่งยอดหญ้าตั๊กแตนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดมาเก็บเพิ่น แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ อย่าเหี่ยกะตา เบิ่งสิเด็ดให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาด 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 ยอดบักใหญ่หนึ่ง มาเบิ่งนี่ เบิ่ง พุ้นน่ะ ปาดติโถ อื้อหือ เบิ่งสองยอดนี่จ้ะ สุดยอดเลย ยอดหญ้าตั๊กแตนฝรั่งหรือยอดถั่วลันเต่าป่าเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยอดนี้สามารถกินสดได้นะจ๊ะ กินกับน้ำพริกกับส้มตำกับป่นกับแจ่วก็ว่ากันไปเด้อจ้ะ ได้แซ่บสุดยอดจ้ะ แต่ว่าจะแนะนำให้กินยอดสดดีที่สุดจ้ะ เพราะว่ามันแซ่บคักจ้ะ อื้อหือ สุดยอดนี่ตั้งแต่ยอดใหญ่ๆ มา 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 สิพาเก็บคักๆ มื้อนี้ เอามาจากกันล้นกระบุงใหญ่เฮาดูพ่อแม่พี่น้อง กระบุงใหญ่ๆ นี่เก็บให้มันเต็มๆ เลย ไปแจกกันกินดู น้องๆ ที่ถามหาดีคัก ในบ้านจอยจะก็เก็บกินอยู่หั่นแหล้ว <laughs> เก็บกินเจ้าของ ปลูกเองกินเองอยู่ในบ้าน <laughs> เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ ถุงมือเลยสิขาด หากะสิเริ่มเฮ็ดคลิปถุงมือก็สิขาดแหละ โอ้ย นี่ โอ้ย วันนี้น่ะสวยจ้ะ สวยลุยป่า สวยเลือกได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาต่ำๆ ไปหาเก็บเอาสูงๆ กัน ไอ้ที่มันลำบากเขาเก็บก่อน <coughs> สุดยอดอีหลีมื้อนี้ สุดยอดอีหลี นึกว่าอันพี่สุวรรณแล้วมาเก็บเอาไปแล้ว บ่ได้มาเก็บเอาอยู่ เอาถุงมือไปไว้ชุมกัน มา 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 โอ้ย กล้องก็ได้ ข้าเบิ่งตะกะตา ปื๊ดติโถ พี่นะ เอา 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 โอ้ย น้ำกะศักดิ์สิทธิ์ขนาดเด้อจ้ะเด้อ พี่เห็นบ่พี่ นี่ เอาตรงที่จอยเคยมาเก็บอันนี้มันแตกแขนงออกมานี่ สุดยอดของความสวยเลยนี่ โอ้ย เอาละ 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 กระปุกใหญ่ๆ นี่เอามันคักๆ มานี่ <coughs> เอา อย่า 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 ไอ้หามันเกี่ยวกล่องตำกล่องพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ้ย พาเก็บเพลินๆ มันๆ ฟินๆ ไปเลย ยอดหญ้าตั๊กแตนมื้อนี้ จะแม่นข่อยฟินคักหลายพี่นะ สุดยอดของความสวย สุดยอด โอ้ย พุ่นน่ะ ข้างล่างพุ่น จะแม่นมันคักแฮง เสียงนกฮ้องก้าก้าก้าอยู่ในทะเลพุ่น เพิ่นหากินปูกินปลาเพิ่น โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดคำสิเว้ามื้อนี้ จะแม่นสวยงามคักหลาย ยอดเล็กยอดใหญ่ก็บ้านฉัน โอ้โห หนามอีแม่ข่อย อ้าว สุดยอดของพระหนาม เบิ่งได้ไหม พู้น ฟังเสียงก่อน ยายสุวรรณแสดงว่าเพิ่นบ่ว่าง ผัวเพิ่นบ่พามาเก็บซะแล้ว เฮาก็ฟาดเรียบมื้อนี้ ฟาดเรียบน้องๆ เฮาหลายคน พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เก็บไปฝากน้องๆ กิน มันกินแซ่บเด้ ยอดอันนี้ กินแล้วติดใจจ้ะ กินแล้วหลงรัก บ่ได้แวะไปหาปู่กับย่าดอกมื้อนี้ ลงเข้าป่าซะก่อน มาเก็บแถวบ้านปู่กับย่าเนี่ยจ้ะ พุ้นน่ะ เทิงๆ พุ้นน่ะ มันกว่าสิได้แต่ละคลิปเนี่ย ลำบากยากเข็ญ แต่ปานนั้นก็พามุดอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น มาผู้เดียวก็ม่วนอยู่ผู้เดียว ถ้าเฮาเจอผักงามเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอีหลี จะแม่นข่อยงามคักหลาย ไปลงไปเอาย่อมข้างล่างนั่น คร้านมุดป่าขึ้นไป ที่จ้ะ โอ้โห ลมเย็นวอยวอย อันใดที่เฮาแตกกัดจะเด็ดไปเนี่ย แตกขึ้นมาอีกจ้ะ พี่เห็นบ่เนี่ย นะ สุดยอดอีหลีของความสวย นี่เด้พี่นะ ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกเด้อพ่อแม่พี่น้อง จอยก็เลยตาลาย จักว่ามุดจักว่า อาญาต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอ้า นะ ก็สิได้แต่ละคลิปนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่าย ขอบคุณหลายๆ ที่ว่า โอ้ อดทน เบิ่งคลิปน้องจอยเด้อ สุดยอดเลยค่ะ มันแตกขึ้นมานี่ โอ้ย เอา ไม่ ดีดแก้ม เสียงจะดังเปาะเปาะพุ้นแล้ว กรอบดีขนาดจะฝนตกใส่เพิ่น บางสองมื้อนั่น โอ้ สุดยอดอีหลี ยอดอ่อนยอดอวบ กว่าสิได้แต่ละคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันหัวมุดเข้าป่านี่ก็แสดงว่าคลิปก็สิเป็นยึกยึกยักยักกะลายแน่ล่ะจ้ะ บ่พุ้นน่ะ สุดยอด บ่พุ้นน่ะ งามแล้ว ไปหาเก็บหม่องง่ายๆ ก่อน เห็นบ่นี่ พวกที่จอยเคยเก็บไปนี่ แขนงแตกขึ้นมาเพียบ ถอดหญ้าติ ตาบ่เห็นหุง <laughs> เพลินเลยล่ะจ้ะ โอ้ กรอบหลายปานสองรอบ สองรอบ สามรอบ โอ้ย ข้างในนี่ โอ้ โอ้ น้ำ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง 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 โอ้ย พุ้นน่ะ ข้างในพุ้นน่ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ มีแต่หนามแท้อีแม่ พุ้นน่ะ เฮ็ดเอาติ นี่แน่นี่ ยอดโคตรอวบเลยเนี่ย โอ้โห ยอดเลย น้องๆ เอ้ย พวกเจ้าน่ะ ถ่ากินให้สะใจไปเลย พี่ใหญ่มามุดป่าพาพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เก็บยอดถั่วลันเตา ยอดหญ้าตั๊กแตน ผัดนี่เป็นแซ่บสุดยอดอีหลี กินสดๆ กับน้ำพริกกับส้มตำ กับแจ่ว มาเจาะขี้ฝุ่น ใบไม้ใบหญ้า นี่นะ เบิ่งเลยเนี่ย ป๊อด ที่โทรศัพท์หลาบอยู่มัน มุดจักบาทก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตมุดก่อน พี่นะ โอ้ ขะแนงนี่แตกขึ้นมาอีกพี่นะ พุ้นน่ะ เจ้าขอมุดเอาตรงข้างในเด้อ พวกเจ้าบ่ต้องเบิ่งแล้วมันสิยึกยึกยักยัก พุ้นน่ะ เต็มสับหลาบอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ เออ เออ น้ำ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้น เบิ่งแน่จ้ะพุ้นน่ะ ไปลักมุดเก็บมาพุ้น เห็นบ่พุ้นน่ะ ว่าซุกเข้าในป่าน่ะ ถ่ายบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายเบิ่งบ่ได้ อุยุอายะ เด็ดยอดอ่อนน้อยๆ อ่อนๆ นี่ก็ให้เพิ่นแตกขึ้นออกมา เฮ้อ ข้างในน่ะเพียบเลย ยิ่งอยู่ในลึกยิ่งยอดอวบ ยอดอ่อน ยอดสวย แม่มันนี่ กิ่งไม้ค้างอยู่เทิงหัวจอย <laughs> ไปจ้ะ พุ้นน่ะ มาเบิ่งตรงนี้พุ้นน่ะ โอ้ย จะแม่นเล่าคักหลายพุ้นน่ะ นี่เด็ดที่เด็ดไปแล้วมันแตกแขนงออกมานี่เบิ่งเลย สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ แดดออกมาแล้ว ออกมาสาดใส่ยอดหญ้าตั๊กแตนเขียวๆ อวบๆ อวบหยกยิ่งกว่ามรกตอีกจ้ะพุ้น โอ้โห พุ้นน่ะ ฟังเด็ด ฟังเสียงเด็ดยอดเพิ่นน่ะ กิ่งไม้ตำหน้าผาก สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดคำสิเว้ามื้อนี้ สวยงามอีหลี พุ้นน่ะ เอา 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 เอาน้ำ แตกออกมาพุ้นน่ะ เอา เอา ตำกล้อง ยิ่งอยู่ในตรงน่ะ ตรงใดยิ่งมีหนามนี่ยิ่งยอดอวบ อ้าว มาแม่ พุ้นนะ ยอดอวบ ยอดอ่อน ยอดสวยนะ อ้าว คำก็เอา สองคำก็เอา หนามมันควรจ้ะ มาวันนี้ไม่ผิดหวัง เจอแต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ เก็บสะใจไปเลยจ้ะ อันนี้นะ แขนงแตกออกมาสับหลาบ แต่ยอดอ่อนๆ แปนบ่บัดทีนี้ ยังบ่ ยอดหนึ่ง อยู่ข้างในพี้ยอดหนึ่งอวบๆ พี้ โอ้ย สับหลาบอีกนะ โอ้ เอ้ย ไปต่อ แม่พี่น้องเอ้ย ทางเฮงคักบัดทีนี้ ยอดอวบๆ <coughs> ใหญ่ๆ โอ้ สุดยอดอีหลี เพีย โอ้ย เบิ่ง โอ้ย อย่าพลาดแล้ว ยายสุวรรณ พี่แอนจะบ่ว่าง จะเขียนไปบอก ถามพี่แอนอยู่ พี่แอนบ่ว่าง แต่ว่าบ่ได้โทรเขียนไปถามไอ้พี่ย่าพุ้นนะ เมื่อวานเพิ่นเอิ้นไปกินขนมจีนอยู่ จะเลิกงานมาจะเมื่อย จะก็กินยานอน สุดยอดบ่พี่น้อง โอ้ย กินยานอนปวดหัว ปวดไข้ลูกหนู ปวดอิหยังไข้ลูกหนู ปวดปุ่มต่อมทอนซิลนะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ <laughs> เบิ่งดูพุ้นน่ะ <laughs> ปาดติโธ่ เบิ่งแน่น เบิ่งยอดแถวนี้เด้อ สุดยอดบ่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งยอดที่พุ้นน่ะ สุดยอดของความอวบบ่พุ้นน่ะ ผู้ใดโทรนะนะ อาฟ้าว อาฟ้าว ใจเย็น กำลังเก็บยอดหญ้าตั๊กแตนกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันเฮ็ดคลิปปั๊บนี่โทรปุ๊บโลด จักว่าฮักว่าแพงอีหยัง กันยามเฮ็ดคลิป <laughs> เบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิดคำสิเว้า โอ้โห พุ้นน่ะ แม่มันนี่แขนงแล้วนี่แตกสุดยอดเลยนี่ เสียงโทรศัพท์จ้ะ พุ้นน่ะ ปาด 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 เพิ่งเดียวนี่รู้สึกว่าสิเต็มกะต่าเลยนี่ ถ้าเก็บอีหลีนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามุด ถ้าจก ถ้าเก็บอีหลี โอ้ โอ้ ยอดมันใหญ่ไหมพี่ พุ้นนะ ป๊าดติโถ อันนี้ใหญ่คักนี่ เบิ่งแน่นี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ ยังดับไปแล้วบ่โทรศัพท์ มาฮักมาแพงอีหยังยามคนเฮ็ดคลิปยามใดก็ยามเขา <laughs> จ่มแล้วบัดนี้ คนกำลังเด็ดยอดหญ้าตั๊กแตน ฟินๆ เพลินๆ กับพ่อแม่พี่น้องนี่ จะแม่นอยากเว้าอยากคุยนำ ซุมโทรศัพท์นี่ หลานสาวก็โทรซุมื้อซุมื้อ หลานน้อยนะ อยากมาย่างนำ อยากมาเก็บนำ บ่ได้พามา คิดฮอด ทั้งเขียนทั้งโทรมา ทั้งอยากเฟซไทม์ เอมม่ากับแอนนาก็ได้ ทางยายจ่อยแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเว้านำหลาน เป็นไดจ้ะ สุดยอดคักเนาะ พุ้นทางมันก็มี พุ้นเทิงๆ พุ้นไปปีนเอาจักบาทก่อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมกันได้สิไปเหยียบไปต้นหญ้าตั๊กแตนของเพิ่น เพิ่นสิบ่ได้แตกยอดอีกด้วย สุดยอดเลย โอ้ย จุ่มเดียวนี่ถ้าเก็บอีหลีนี่ เต็มกะต่าเลยพ่อแม่พี่น้อง เต็มกระบุงเลยล่ะพุ้น เบิ่งดูแต่ละยอดนี่สุดยอดเลยพุ้น โคตรใหญ่เลยพุ้นนะ ยอดใหญ่มาก สุดยอดอีหลี โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามาให้เบิ่งส่วนย่อยเด้อนี่จ้าเด้อ ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งอยู่ในกะต่าพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งดูเลย สุดยอดอีหลีจ้ะ ยอดหญ้าตั๊กแตนมีแต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ พุ้นนะ อู้ เหี่ย เหี่ย นี่เหี่ยเด้อ เธอน่ะมักเหี่ย <laughs> พุ้นนะ สุดยอดบ่จ้า มีตั้งแต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอด เมื่อกี้อันนั้นพี่แอนคนสวยเพิ่นโทรมาพ่อแม่พี่น้องจ้า อันเพิ่นพาอันนั้น พาอาจารย์ไปธุระเสร็จแล้ว เพิ่นโทรมาถามว่าสิให้เพิ่นไปรับอยู่บ้านบ่พะนะ โอ้ย น้องอยู่ฮอดทะเลแล้วค่ะคุณพี่ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังมาจ้ะ เดี๋ยวพี่แอนคนสวยสิมาเก็บม่วนๆ นำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นนะ คลิปนี้น้องจอยก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มานั่งหน้าขาวซีดจิกซีกอยู่นั่น แถวทะเลแถวป่า บ้านพักตากอากาศแม่ย่าจอย โอ้ย เบิ่งจ้ะเบิ่ง สวยแล้วก็กินแซ่บพร้อม ผัก ให้กินสด รสชาติเหมือนถั่วฝักยาวพ่อแม่พี่น้องจ้า กินแล้วแซ่บแล้วนัวเด้อ <laughs> แล้วน้องจอยสิกินเผื่อ <laughs> เอาละ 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 มา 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 เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ถ่ายอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ หือ